ให้มันนะให้มัน
วิ่งแรงเลย
เร็วๆมันมากินแล้วเนี่ย
ไอ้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 
กลัว
เอาไปดูไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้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 
มันหิวมากเลยนะเนี่ย
กินกินกินแทะแทะแทะ หน้าเหมือนชีเล็กเลยอ่ะ ใครจะกิน
ของมันกินเก่งมากอ่ะ
ใครจะกินไอ้ตัวเล็กด้วย
เอาไอตัวนู้นไม่ได้กินเอาก็มาให้อันนู้นด้วยดิ
งอนเฮ้ยตัวเล็กอ่ะให้ตัวเล็กอ่ะ โอ้โหแม่ให้หมดกำเลย
นู่นอันนู้นมันก็กินปะ
ไอ้ตัวเล็ก ใครจะกิน
เนี่ยกรงนู้นอ่ะ
มันเรียกหาแม่แล้วแม่ไปหามันดิ
โอ้ยโอ้ยมันดิ้นเลยอ่ะ
เรียกไปดูนู้นเอาไปให้กรงนู้นบ้างดิ
แม่ ไม่พาไปดูเพื่อนแม่ล่ะเพื่อนแม่ก็มีนั่นน่ะข้างหลังอ่ะ อ่ะแม่มาถ่ายคู่หน่อยแล้ว มาถ่ายคู่หน่อย เพื่อนแม่เลยนะเนี่ย
ตัวใหญ่มาก
โอ้ยเรียกเพื่อนดิ
หมูหลุม
เออ <laughs> เพื่อนหมูหลุมนี่หว่า
ไม่ขี้เกียจอะมันนอน
มันจะไปได้ไงดูมันดิ ไปไม่ได้ละขนาดเนี้ย
ไม่ได้ให้อาหารเสร็จก่อนค่อยถ่าย